สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาชมดอกไม้สวยๆอีกแล้วนะคะ cherry blossom ต้นนี้นะคะ เป็นดอกใหญ่นะคะ กำลังบานนะคะเพื่อนๆ เมื่อจะเห็นว่ามีดอกบาน แล้วก็ ดอกตูมกำลังจะบาน ดอกบานแล้วก็ดอกตูม ซึ่ง เขาค่อนข้างทิ้งระยะห่างนะคะ อย่างเช่นช่อนี้บานบานเยอะแล้ว แล้วก็มีดอกตูมอ่ะเยอะมากที่กำลังจะบานตามมา เนี่ยค่ะ อู้สวยมากเลย ดูท้องฟ้าวันนี้ก็แจ่มใสค่ะคุณผู้ชม ค่ะเดี๋ยวพาไปชมด้านนู้นอีกนะคะ จริงๆแล้วก็ มาวิ่งออกกำลังกาย ซอยที่บ้านนี้แหละค่ะ ก่อนไปทำงานนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปชมต้นนู้นเพราะว่าต้นนู้น ต้นสีชมพูอ่ะ วันนี้บานเต็มที่เลยค่ะ อีกหน่อยเขาก็ร่วงนะคะ ค่ะ พามาเมืองดอกซากุระ นิวซีแลนด์คุณผู้ชมค่ะ จริงๆแล้วซอยอื่นน่ะที่เขาปลูกเยอะๆมันบานเยอะมากเลยนะคะแต่เรายังไม่มีเวลาไป ก็ชมแถวบ้านไปก่อนนี่ต้นนี้ก็บาน เต็มที่เลยค่ะสีชมพูอ่อน สวยไหม แล้วก็มีดอกตูมนะคะกำลังจะบานตามมาวันหน้าเนาะ ซึ่งจะทำให้เราได้ชม อยู่หลายวันนะคะเนี่ยค่ะดอกตูมค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะ ต้นนี้บานเต็มที่เลยวันนี้ จริงๆแล้วไอ้ไอ้กิ่งพวกนี้ เขาร่วงแล้วนะคะเขาบานก่อนหน้านี้ก็ร่วงแล้วแต่ตัวที่บานที่หลังเนี่ยค่ะ อุ้ยสวยมากเลยคุณผู้ชม สวยไหม อุ้ยชมชมชมความงามของดอกไม้ค่ะคุณผู้ชมค่ะ อยู่ตาม park นะคะตาม park เขาปลูกเยอะเลยนะคะหรือว่าตามถนนบางเส้นก็ปลูกเยอะเหมือนกัน คือจะสวยถ้าปลูกเยอะๆใกล้ๆกันอะ สวยไหม สดชื่นมากๆ วันนี้นะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จนะคะแล้วก็มาวิ่งออกกำลังกายนะคะสักประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีเนาะเพราะว่าเวลามีน้อยมาก ตื่นขึ้นมาก็ ทำกับข้าวค่ะ ทำอาหาร มันก็เลยสายค่ะเพื่อนๆคือจะสายไปทำงานเนาะ ก็ได้เวลามาถ่ายวิดีโอ เอ่อให้เพื่อนๆชมนิดนึงเนาะ ค่ะมาชม <coughs> ตรงต้นนี้อีกนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้ก็ เออ นี่มันค่อนข้างแห้ง ไม่ออกดอก เหมือนกับตายแล้วบางกิ่งนะคะ ตัวนี้เป็นสีชมพู สวยไหม สวย ค่ะ เดินมาอีกคุณผู้ชมค่ะ อีกต้นหนึ่งเนาะ ต้นนี้นี่ รูปร่างเขาสวยๆนะ มันมันมันเอ็นลงมาข้างล่างนะคะ ค่ะ เขาก็ออกดอกมาหลายวันแล้วล่ะ จริงๆว่าถ่ายให้เพื่อนๆชมหลายครั้งแล้ว แต่ยังมีดอกอยู่นะคะ <laughs> ยังมีดอกให้ชมนะคะ โอเค ค่ะ ขอเป็นอีกต้นหนึ่งต้นสุดท้ายแล้วกัน คุณผู้ชม นี่ โอ้ยงามงามงามโอเคค่ะ วันนี้ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการชม cherry blossom นะคะ Have a nice day ทุกคนนะคะ Cherry blossom นิวซีแลนด์ค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย